นมัสเตนะคะ ขอความเจริญจงบังเกิดมีแก่ทุกๆท่านนะคะ ในนามของพระผู้เป็นเจ้านะคะ ในนามของพระศิวะมหาเทพ และเหล่าทวยเทพนะคะ ในคติฮินดูศาสนานะคะ ขอจงประทานพรให้ทุกๆท่านประสบความร่มเย็นเป็นสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ที่เริ่มต้นจากเดือนเมษาที่ผ่านมา วันนี้นะคะก็เป็นวันอันดีนะคะ ที่อาจารย์ดอกเตอร์ยโสธราสิริภาประภากรนะคะ ได้เดินทางมาไหว้บุพการีนะคะ ซึ่งแต่ละปีนั้นนะคะ อาจารย์ยโสธราจะให้ความสำคัญกับบุพการีมาก ถือว่าบุพการีนี้เป็นพระอรหันต์ของบุตรนะคะ ถือว่าเป็นพรหมของบุตร ถือว่าเป็นเทพเจ้าของบุตรเลยนะคะ อาจารย์ก็จะนำจตุปัจจัยนะคะ มีเสื้อผ้าอาภรณ์ มีดอกไม้ธูปเทียนของกินของใช้ เงินทองต่างๆที่จำเป็นต่อการอยู่อาศัยนะคะของมนุษย์นะคะ มาเพื่อน้อมนะ น้อมนำนะคะ ให้กับบุพการีที่เป็นคุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดีนะคะ แล้วก็จะส่งน้ำรดน้ำท่านนะคะ เพื่อขอพรขอขมานะคะ การทำเช่นนี้ย่อมนำสุขมาให้แม้ในพระพุทธศาสนาก็ถูกกล่าวว่านะคะบุ บุกุลบุตรใดนะคะ มีความกตัญญูต่อบุพการีย่อมปรารถนาความเจริญนะคะ ได้ในโลกนี้และโลกหน้า เมื่อเขาแตกกายและกายแตกไปนั้นย่อมบันเทิงสู่โลกสวรรค์หรือพรหมโลกได้เป็นที่สุดนั่นเองนะคะ และทีนี้หลังจากที่อาจารย์ได้ ขอขมานะคะ ต่อบุพการีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ถือโอกาสมาสักการะบูชาในสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือปราสาทยายเหงานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโพนทรายนะคะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอกล่าวว่าบ้านโพนทรายนี้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์สวยหรือกวยนะคะ นั่นเองทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ปราสาทภูมิโปปราสาทยายเหงาเนี่ยนะคะ ถูกตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกนะคะ ของชุมชนและหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ด้านหน้าขององค์ปราสาทนั้นนะคะ จะมีแม่น้ำนะคะ ไหลผ่าน ซึ่งในสมัยโบราณเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ บรรพบุรุษได้กล่าวว่าแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่สายใหญ่มาก จนมีการพายเรือข้ามกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นด้วยฐานคตินะคะ นี่เองนะคะ ชุมชนโบราณหรือคนโบราณก็ได้มาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็ได้ถือ location ในพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีการสร้างศาสนสถานขึ้นมานะคะ ในยุคนั้นเราได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ตามคติของพราหมณ์นะคะก็ถูกสร้างที่นี่ขึ้นมานะคะให้เป็นสถานที่กราบไหว้สักการะบูชาและประกอบพิธีกรรมในยุคโบราณนะคะปราสาทยายเหงานี้นะคะคาดว่ามีอายุนะคะมากกว่า เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กว่าปีมาแล้วนะคะและได้ถูกใช้ในการประกอบพิธีกรรมจริงในยุคโบราณแม้ในปัจจุบันชุมชนบ้านโพนทรายนะคะก็ยังมีประเพณีสืบสานบูชาปราสาทยายเหงานะคะเพื่อทำการสักการะบูชาในรอบประจำปีนะคะเริ่มต้นดีปีใหม่ไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้จัดเสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะดังนั้นชุมชนเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อปราสาทยายเหงาในฐานะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมืองคู่ชุมชนมาตั้งแต่อดีตและถือว่าเป็นศาสนสถานโบราณนะคะที่มีอยู่คู่ที่นี่มาอย่างช้านานและยังมีการกล่าวไว้ในจารึกนะคะโบราณนะคะประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ว่านะคะมีกลุ่มชนหนึ่งที่เดินทางมาที่นี่แล้วก็กล่าวจาบจ้วงต่อปราสาทยายเหงา หลังจากที่กลับถึงบ้านแล้วก็ปรากฏว่านะคะมีอันเป็นไปหรือร่างกายเกิดอุบัติเหตุต่างๆจนจะต้องกลับมาขอขมาต่อปราสาทยายเหงานะคะก็ปรากฏว่าอาการนั้นก็หายโดยฉับพลันทันตาดังนั้นคนโบราณหรือดินแดนแถบอำเภอสังขะนี้จึงมีความเชื่อถือว่าปราสาทยายเหงาเนี่ยเป็นปราสาทที่ยังมีดวงจิตอันเป็นทิพย์หรือยังมีดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นอารักขาดูแลอยู่ในสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้อาจารย์ดรยโสธราก็ได้มาส่งน้ำนะคะต่อเทพเจ้านะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นี่แล้วก็ทำการขอขมาท่านในรอบปีประจำปีเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขก็ได้มาขอพรท่านด้วยนะคะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะให้ได้บรรจุโดยเร็ววันทันภายนะคะลูกหลานก็จะบวชถวายนะคะหล่อสู่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะลูกหลานก็จะทำการถือศีลบำเพ็ญพรตในการถวายพระองค์ท่านทุกพระองค์ญาณบารมีนะคะดังนั้นการมาขอพรที่นี่นะคะชาวจังหวัดชาวชาวอำเภอสังขะเนี่ยจะมีความเชื่อว่าปราสาทยายเหงาเป็นปราสาทที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากอีกปราสาทหนึ่งนะคะผู้ใดที่จะมาบนบานนะคะมาอธิษฐานจิตนะคะก็สามารถที่จะนำเครื่องเซ่นไหว้มี ดอกไม้มีธูปเทียนนะคะมีกำยานนะคะมีเครื่องหวานนะคะมีข้าวปลาอาหารผลไม้ต่างๆแล้วก็พวงมาลัยนะคะโดยเฉพาะพวงมาลัยดอกมะลิพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะซึ่งท่านโปรดปรานมากนะคะซึ่งท่านโปรดปรานมากนะคะให้มานำสักการะบูชาที่นี่นะคะแล้วอธิษฐานขอพรนะคะเมื่อเรามีความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะเราอาจจะมีการบวชถวายท่าน หรืออาจจะเดินทางเข้ามานะคะ แก้บนโดยการนำเครื่องสักการะบูชามาสักการะบูชาท่านก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ที่จะเห็นผลได้ดีที่สุดนี้ก็คือถือศีลกินเจนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็อาจจะนิมนต์พระสี่รูปห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ถวายสังฆทานเพื่ออุทิศแด่ เหล่าทวยเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นเทวสถานนะคะ ก็ยังมีอยู่แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมานับพันปี วันนี้อาจารย์ยโสธราก็เลยมาเริ่มต้นดีปีใหม่ไทยนะปราสาทยายเหงานะคะ ต่อไปชีวิตของเราก็จะเฮงเฮงปังปังนะคะทำอะไรก็จะมีแต่ยอดพุ่งพรวดนะคะ อธิษฐานหน้าที่การงานก็จะเกิดความมั่นคง อธิษฐานโชคลาภก็จะไหลนองทองไหลมานะคะ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็จะมีความสำเร็จผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็จะมีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นมากมายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจต้องการอยากจะมามูเตลูนะคะ มาอธิษฐานตามแนวคติของฮินดูหรือพราหมณ์นะคะ ก็สามารถมาที่ปราสาทยายเหงาตั้งอยู่ที่บ้านโพนทราย อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ได้ค่ะ นำเสนอวิดีโอดีๆ สาระดีๆ จากสายมูเตลูแบบฮินดูโดยอาจารย์ดรยโสธราสิริภาประภากรนักวิชาการอิสระนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ